เฮ้ยพี่ทำไมมันน่ารักจังเลยอ่ะดูดิโอ้ <laughs> เฮ้ยทำไมเขาหายไปแล้วอ่ะ เอาอะไรนะแอตตี้ตี ตื้ออะไร <laughs> ตุ๊กตาหมี เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูไม่ได้หันกลับไปมองเลยไอ้เหี้ยไอ้ผีเหี้ย ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ เฮ้ยไม่มีหรอกวะไอ้เหี้ยกูไม่มีอะไรหรอก เอ๊ะ เอ็งได้ยินเสียงเสียงอะไรเหมือนอาจารย์ไหม แล้วเอาไปเลยเอาไปเลยเฮ้ย เฮ้ยอาจารย์อาจารย์นี่ไม่มีอะไรเห็นไหม ไม่มีอะไรเห็นไหมมีเออไม่มีอะไรว้ายยาย อาจารย์ได้ยินเสียงแล้วไม่รู้อ่ะ ไงมันเสียงอะไรไม่รู้อ่ะ ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อ่ะเห็นไหม ไม่มีคนมาแล้ว ไปแล้ว อาจารย์มาแล้ว วิ่ง วิ่ง ฮัลโหลมิกฉันกลับมาแล้ว ไอ้ผีเหี้ยนั้นไปยัง ฮัลโหลมิก เฮ้ยไอ้เหี้ย ฮัลโหลมิก ไอ้มิก มิกอยู่ในไหนเปล่ามิก ว้ายเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้แม่งตายต่อหน้าต่อตากู
อาจารย์ไอ้ชั่วไอ้กู
เฮ้ยอย่าพูดแบบนั้น ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนผีมันอยู่ล่างแล้วอ่ะอาจารย์ขึ้นมาบนละอาจารย์ขึ้นมาบนละ อ้าว มิก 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 ไม่ สภาพคุณน่าช่วยเลย ไม่ต้องมี ไม่หักคอ พี่หักคอตึงๆ เจ้าที่แม่งแรงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้มึงตายกันหมดเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงตายกันหมดเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงตายกันหมดเลย ไอ้เหี้ย ไม่ไปกันเลยผีแม่ง อะตึงนะตึงนะไอ้ อันนั้นอันนั้นเนี่ยไปไปนี่ปิดประตูตึงตึง ปิดประตูดีวะ อุ้ยปลอดภัย ไอ้เหี้ย ไอ้มึงไปไกลเลยไอ้เหี้ยมึงไปไกลเลยนะไอ้เหี้ยผีโง่ไอ้ น่ากลัวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงประตูมันปิดอ่ะของคนที่เปิดเลยไอ้เหี้ยไม่ต้องแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งมึงมาแล้วมึงไอ้อันนั้นรักน่ารักอุ้ยเหี้ย เฮ้ยมิก มานี่เลยโอ้โหไม่น่ากลัวเขาเลย มิกมิกมิกอ้าวเฮ้ยหายเฮ้ยเมื่อกี้ตามมากันอยู่เลยไอ้เหี้ยไม่หาย เฮ้ย ไอ้หายไปไหนกันหมดเนี่ย
Surprise, motherfucker.
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมี ไอ้มี ไอ้มี มิก มิก ไอ้เหี้ยมันตายแล้วไอ้เหี้ย มิก มิก มิกอยู่ไหน มิกอยู่แถวนี้หรือเปล่า ฮัลโหล ก็มึงตายหมดเหี้ย ไอ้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 เหี้ยผีแม่งมาไอ้ ไอ้ไอ้เหี้ย อ้าว ไอ้เหี้ยผีไอ้มึงไปไกลเลยอ้าว